สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับเราซือหมีน่าอีกเช่นเคยค่ะ ถ้ามาเจอเราซือเราก็ต้องเรียนวิชาภาษาจีนกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนเป็นคำศัพท์กันค่ะ วันนี้มีเราซือมีคำศัพท์มาฝากนักเรียน 5 คำค่ะ เราซื้อมีคำศัพท์มาฝากนักเรียน 5 คำนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราซื้อเอาคำอะไรมาฝากนักเรียนกันค่ะ นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ คำแรกค่ะ เปียนฝู เปียนฝู เปียนฝูแปลว่าอะไรคะ นักเรียนเห็นรูปไหมคะ รูปอะไรเอ่ย ค้างคาวค่ะ รูปนี้รูปค้างคาวนะคะ ภาษาจีนพูดว่า เปียนฝู เปียนฝู ค้างคาวค่ะ คำต่อไปนะคะ คำนี้ค่ะ คำนี้พูดว่า มาว มาว แปลว่า แมวนั่นเองค่ะ แมวนะคะ ภาษาจีนพูดว่า มาว มาว คำต่อไปเลยค่ะ คำนี้นะคะ ม่าวจือ ม่าวจือ แปลว่า อะไรคะ เห็นรูปไหมเอ่ย หมวก ใช่แล้วค่ะ หมวก พูดว่า ม่าวจือ ม่าวจือ นะคะ คำต่อไปนะคะ คำที่สี่ ตีสื่อ คำที่สี่ คำนี้ค่ะ พูดว่า เตี้ยน เตี้ยน แปลว่าอะไรเอ่ย นักเรียนเห็นรูปไหม อะไรที่อยู่บนผืนหญ้าตรงนี้เอ่ย เสื่อนะคะ เสื่อ คำนี้พูดว่า เตี้ยน เตี้ยน แปลว่าเสื่อนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ คำสุดท้าย คำนี้ค่ะ มีใครรู้จักตัวในรูปไหมคะ คำนี้พูดว่า สู่ สู่ แปลว่า หนูนั่นเองค่ะ หนูใช่ไหมคะ ในรูป หนูนะคะ พูดว่า สู่ สู่ เดี๋ยวเราจะมาทวนแล้วก็มาฝึกออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะ คำศัพท์ 5 คำเมื่อกี้เลยค่ะ พร้อมไหมคะ ให้นักเรียนพูดตามเหล่าซื้อนะคะ ฝึกออกเสียงนะคะ นักเรียนเราจะได้พูดภาษาจีนเป็นกันค่ะ พร้อมไหมคะ คำแรกเลยค่ะ เปียนฝู ให้นักเรียนออกเสียงตามนะคะ เปียนฝู เก่งมากๆเลยค่ะ เปียนฝูแปลว่าค้างคาวค่ะ คำต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ เด็กๆชอบตัวนี้กันไหมคะ มาว นักเรียนออกเสียงตามนะคะ มาว แปลว่า แมวนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะคำต่อไปค่ะ ตี้ซานคำที่3ค่ะ ม่าวจือ ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ ม่าวจือ เก่งมากๆเลยค่ะ เจินป้าง แปลว่าหมวกนะคะคำต่อไปค่ะ ตี้ซื่อคำที่4ค่ะ คำนี้ค่ะ เตี้ยน ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ เตี้ยน แปลว่าเสื่อนั่นเองค่ะ เก่งจริงๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายนะคะ ออกเสียงตามนะคะ สู่ สู่ ออกเสียงตามเหล่าซืออีกครั้งค่ะ สู่ เก่งมากๆเลยค่ะ สู่แปลว่าอะไรคะ หนูนั่นเองค่ะ เมื่อกี้เราได้ฝึกออกเสียงภาษาจีนกันแล้วใช่ไหมคะ ง่ายไหมคะ เจียนต้านมา ง่ายไหม ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ง่ายมากๆภาษาจีนพูดว่าเหินเจียนตานเหินเจียนตานแปลว่าง่ายมากๆเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เหล่าซือมีงานมาฝากให้นักเรียนน่ะฝึกออกเสียงภาษาจีนกันเหมือนเดิมเลย วันนี้เราซือจะให้นักเรียนพูดคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปเมื่อกี้ 5 คำใช่ไหมคะ แต่เราซือจะเลือกมาสักแค่2คำละกันค่ะ 2 คำให้นักเรียน อัดคลิปแล้วก็ถ่ายมาให้เราซื้อเหมือนเดิมเลยนะคะ เราซื้อดูทุกคลิปเลยน่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้คำศัพท์ที่เราจะต้องอัดคลิปถ่ายเป็นการบ้านมาให้เราซื้อ มี2คำนะคะ ตั้งใจฟังนะคะคำนี้ค่ะ เราซื้อให้เป็นภาษาไทยมาแล้ว ผู้ปกครองนะคะสามารถอ่านให้นักเรียนฟังได้เลยค่ะคำที่1นะคะ มาว มาว แปลว่าแมวค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคำค่ะ คำว่า ม่าวจือ ม่าวจือ แปลว่าหมวกค่ะ ทีนี้ เวลาที่นักเรียนจะอัดคลิปให้นักเรียนพูดแบบนี้นะคะ มาว แมว ม่าวจือ หมวก อีกครั้งค่ะ มาว แมว ม่าวจือ หมวก อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาว แมว ม่าวจือ หมวก เวลาอัดคลิปให้นักเรียนพูดเหมือนที่เราซื้อพูดเมื่อกี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อก็มีคลิปการสอนภาษาจีนเพียงแค่นี้ค่ะ ส่วนการบ้านอย่าลืมส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของเหล่าซื้อนะคะ เหล่าซื้อรอดูนักเรียนอยู่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ใจเจียนค่ะ